โอเค ส่งมาเลย ส่งมาเลยความถอยไป
หนึ่งสอง
ความ ส่งมา ดูเดี๋ยวเนี่ยพี่มติลองดูนี่ เห็นไหมเขย่าเนี่ยนิดนึงรากฝอยไม่มี
อืม
นี่คือดิน เดี๋ยวอย่าทำให้หลุดเป็นก้อนใหญ่ทำเป็นก้อนเล็กๆตอนนี้รากมันน้อย มันเลยไม่ค่อยแข็งแรง จริงๆอ่ะถ้าทำประสิทธิภาพดีๆอ่ะ กระถางแค่เนี้ยกระถางใหญ่ แต่คุณภาพ
ดิน
วัสดุดินไม่ดีก็ ไม่เกิดผลแล้วมี
อืมครับ
บางคนบอกว่ารดน้ำไม่เยอะเพราะว่ารากมันไม่ดีไงก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อย แล้วดูความไม่เป็นก้อนเห็นไหมฮะเนี่ยแตกแล้วฮะ
อืมครับ
เนี่ยหลุดมาเป็นก้อนใหญ่แบบเนี้ย มันคือรากมันไม่มีไปยึด เดี๋ยวนี้ให้เราลื้อจิ้มอย่างนี้ ให้มันค่อยๆหลุดมาครับอย่าให้มันหลุดเป็นก้อนใหญ่มันจะดึงรากขาด แล้วถ้าดูว่ารากน้อยมากๆนะต้องล้างนะ ถ้ารากน้อยมากต้องล้างรากต้องล้างดินไม่งั้นรากมันจะขาดเยอะ
โอเค
ดูจิ้มมานี่ไม่เจอรากฝอยเลย
ไม่เจอรากฝอยเลยจริงๆนะเนี่ย
ไม่มีราก อันนี้ จิ้มจากขอบเข้าไปครับจิ้มจากขอบ ยิ่งฝั่งนี้ยิ่งไม่มีนะครับ
ไปล้างรากก็ได้ครับอาจารย์
เดี๋ยวผมดูตรงนี้หน่อย ดูความไม่มีราก
อืมครับ
เนี่ยที่มันหลุดเป็นก้อนใหญ่นะเพราะมันไม่มีพวกรากฝอยล้างไว้ไงตรงนี้คือ <laughs> ไม่มีราก
ไม่มีรากเลย
ไม่มีรากของตัวมันเองมายึด
นี่คือตุ้มเก่าอะเนี่ย
ดูแล้วดินนานด้วยเห็นไหมดินนานจนแน่นไปหมดแล้ว
อืมครับ
ไม่มีราก อันตราย ด้านบนมันแน่น เนี่ยฮะชั้นด้านบนมีแต่ฝุ่นไงเห็นไหม เป็นฝุ่นจับเนี่ยชั้นด้านบนเนี่ย
อืม
ฝุ่น เอากรรไกร มาขอสายยาง ฝุ่นแน่น ฮะเนี่ยจิ้มลดความแน่น เนี่ยนะ ล้างเพื่อลดความแน่นของดินแล้วก็เนี่ยรากฝอยมันจะไม่ขาด
หน้าข่อยน้อยมากนะ
<laughs> คือเห็นป่ะตรงขอบนอกไม่มีใส่ใหญ่ไปก็แค่นั้นครับ เอ็นใส่กระถางได้ไหมล่ะ ลองมอง ได้ไหม
ไม่น่าได้
งั้นก็ต้องกระถางลึก
จำง่ายดี
อ๋อได้ครับ
ตัดไหมครับเส้นนั้น
เดี๋ยวนะ ผมว่ารอบหน้า ขอเป็นรอบหน้า ก็เราจะใส่ให้มันสูงขึ้นมา พี่มติยกขึ้น ยกท่านี้ พยายามจับรากกับตัวยอดแต่อย่าไปจับต้น กระถางกลมวางโคนไว้กลาง ดูด้านหน้าดูด้านหน้าดูด้านหน้า
ครับ มันจิ้มน้ำมันแหละ
ด้านนี้ด้านนี้แตกออกมาเป็นด้านนี้
อันนี้มันไฮไลท์ตรงนี้เยอะเยอะดีเหมือนกันอ่ะ
ครับ ดินเหรออยู่ระดับ
อันเนี้ยเข้าไปเราใส่ดินเยอะขนาดไหนเนี่ย
ดินอยู่ระดับขอบกระถางครับ
อืม
เห็นเส้นที่มันบางของกระถางไหม เส้นที่บางของกระถางเนี่ย
เห็นครับ
ความบางๆมันทำให้ต้นไม้มันดู มันส่งเสริมครับ มันจะดีกว่ากระถางที่เตรียมมา
นี่หล่อเลยอ่ะ
กระถางที่เตรียมมามันจะเป็นก้อน กด
อาจารย์ครับทำไมเวลาดินแน่นดินธรรมดามันรากมันไม่ชัยใช่ไหมแต่อันเนี้ย
ครับ
เราแน่นมากนะไอ้ ต้นนู้นเนี่ย
ครับ
แล้วมันชัยไปได้ไง
ก็ระหว่างเม็ดชนเม็ดมันมีช่องว่าง มีอากาศ
โหไอ้นั่นนะเราเคาะนะแน่นแน่นมากเลย
นั่นไม่ขยับถูกไหมฮะมันแพ็คตัวกันแน่นแต่ว่าตัวระหว่างเม็ดชนเม็ดมันมีอากาศไง
ใช่
ตัวโครงสร้างที่เป็นวัสดุแบบเนี้ย มันมีความขรุขระเวลามันแน่นจะแพ็คตัวกัน ในขณะเดียวกันมันจะมีช่องว่างมีอากาศผ่านได้อันนี้รากของโต อันนี้จริงๆถ้าจะไม่ต้องใส่ขุยแล้วเนี่ย เพราะรากฝอยอยู่ด้านล่างหมด
เท่
<laughs>
เท่มากเลย ลงคลิปไปสิ เยอะขึ้นเนี่ยผมสวยดี